สา
พี่สาเนาะ
จ้ะ
อ่าตรงนี้เขาเรียกบ้านอะไรครับ
บ้านน้ำก้อแกเครือ
อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เนาะ
จ้ะ
อันอันนี้พี่เขาเรียกปลูกอ่า
ปลูกแฟง
แฟงนะฮะ
จ้ะ
อายุกี่เดือนแล้วครับพี่
สี่เดือนแล้วมั้งเนี่ยสี่เดือนแล้วล่ะ
อ่า อ่าสี่เดือนละ
จ้ะ
อ่ามีโอกาส เอาผลิตภัณฑ์บริษัทโปรเจสโดยอ่าพี่เสมอนะครับอ่าเนี่ยพี่เสมอ
ครับสวัสดีครับ
เป็น
จ้ะ
อ่าทำงานเป็นเจ้าหน้าที่เกษตรอาสามาช่วยพี่น้องเกษตรกรแก้ไขปัญหาเนี่ยแล้วก็ได้เอาผลิตภัณฑ์บริษัทโปรเจสเนี่ยนะเอามาแนะนำให้พี่สาได้ใช้อ่าหลายรอบหรือยังพี่
โอ้หมดตั้งหลายขวดแล้วหลายรอบจังอะ
เป็นหลังอะเนาะ
หมด
เป็นลัง <laughs> ใช่
อ๋อหมดเป็นลังเลย เนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์บริษัทโปรเจสอ่ะมันดีหรือยังไงทำไมกล้าใช้ถึงขนาดเป็นยกลังอ่ะพี่
ที่แรกก็ มาตัดสินใจไซส์เพราะว่าก็ยังไม่รู้ที่ก็เลยเกมมาแนะนำก็เลย
ครับ
ลองไซส์เบิ้งแล้วมันดี
อ่าอ่าเล่าเล่าถึงข้อดีให้ฟังนิดหน่อยว่าพี่เอามาใช้เป็นยังไงบ้าง
ก็ดี ทีแรกนั่นไซส์กับทัวร์นะเหมือแกก็เข้ามาแนะนำเนาะทีแรกก็บ่ตัดสินใจไซส์แล้วทัวร์มันเป็นโรคไง
ถั่วอะไรถั่วเหลืองถั่วถั่วฝักยาวเป็นเมื่อก่อนมันเป็นโรคก่อน
ถั่วฝักยาว ใช่ มันเป็นใบเหลืองๆ
อ๋อใบเหลืองใบจุด
มันใบมัน ใช่
อ่าลูก
ก็เลยลูกมันก็ไม่สวย
ลูกไม่สวยลูกหงิกลูกงอ
ใบก็มันก็บ่งามพอไซส์ประมาณอาทิตย์นึงก็โทรตามเลยอะสั่งยาสั่งยามาเลย
ถั่วถั่วมันดีขึ้นตอนนั้นอ่ะเนาะ
ดีขึ้นเลย
อ๋อมันแตกยอดไหมแตกยอดแตกทรงพุ่ม
ก่อนสงกรานต์ไง แตกยอด ทรงพุ่มงามทุกอย่างดีหมดทุกอย่าง
อ่า พอพอเราพิเศษอ่าเราพิสูจน์กับถั่วฝักยาวเราเรียบร้อยแล้วว่าฟื้นได้ดีอ่ะเนาะตอนนี้ฤดูใหม่เรามาปลูกแฟงนะฮะ
ใช่ ปลูกแฟง
ครับแล้ว
อ่ามีมีตะกล้องเหลืองโต๊ะ
แกอย่าสุดนึงอาจารย์นะ
เออสุดหนึ่งพอดีเลยมาพอดี
อืม
เออเออเออมาอยู่อยู่รถ
อ๋อถามถามสั่งของพอดีเนาะ
เออเออ
จ้ะ
อ่ามาแล้วไม่เสียเที่ยวครับ
อยู่รถ
ป้ากลัวไม่ได้ของสั่งของเลยนะ
<laughs> ใช่
อ่าอยู่ที่รถอืม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราถามพี่สาต่อดีกว่า
จ้ะ
อ่าอ่าพี่สาเอามาฉีดในแฟงเราแล้วมันเป็นยังไงพี่
กะมันมันงามขึ้นแหน่งมันกระแตกดีอะจ้ะ
อ่าแขนงแตกดี
ใช่
เก็บทุกวันเว้นวันเนาะ
อ่าเขียวขึ้นเนาะ
เขียวขึ้นแล้วก็
อ่าทอดยอด
ถอดยอดดีแล้วก็ลูก
ทอดยอดดีนะ
ลูกมันจะ
เอาเอาโซ่ด้วย
สวย
ลูกสวย
จ้ะ
อ่าสวยยังไงเนี่ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่สาจะหยิบหยิบหยิบให้ดูเนี่ยตอนนี้เรากำลังเก็บผลผลิตอะนะ
ลูกสวยๆลูก สวยๆสวยๆก็ได
อ่าเนี่ยลูกอ่ะชี้ชี้ในนี่ก็ได้พี่ไม่ต้องยกครับ
้
อันนี้หมายถึงว่าลูกลูกที่เราเก็บมาได้คือลักษณะมันเป็นยังไงพี่เล่าให้ฟังหน่อย
ขาวนวลสวย อวบแล้วก็มันจะแน่นน้ำหนักมันจะดี
อ๋อ
เออเออ
ขึ้นนะจ๊ะ
น้ำหนักมันดีเนาะ
เอาสุดหนึ่งก่อนบ่
ใช่
เอาจากสุดนะ
ทุกปีมันจะไม่เป็นแบบนี้ทุกปีมันจะลูกมันเหลืองๆ
แล้ว
อยู่รถอยู่รถพอดี
แกนๆ ไม่สวย
อ๋อลูกลูกจะไม่เสมอ
ลูกนึงนี่น้ำดุกเขาที่เอา
ใช่
สุดสอง
อ๋อ
ก็บ่ได้มาน้ำเขามายัดเลย
แล้ว อ่าอันนี้เห็นพี่สาบอกว่าพี่ใช้ไอ้ยกลังมาขนาดเนี้ยเพราะว่าเราเอามาฉีดฉีดบ่อยทีแค่ไหนครับ
ได้น้ำหนัก
ก็
ได้ทั้งน้ำหนัก
อาทิตย์ฉีดแต่
อืม
แต่เราฉีดหลายอย่างเนี่ยมะคุงมะเขือฉีดหมด
ครับ
อาทิตย์อาทิตย์อะจ้ะ
อาทิตย์หนึ่งฉีดรอบหนึ่ง
จ้ะ
นะครับอ่าปุ๋ยใส่เป็นยังไงบ้างมีการใช้ปุ๋ยมีอะไรไหม
แต่แฟงนี่ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเลย
ปุ๋ยเม็ดนะนะ
<laughs> ปุ๋ยแม่ไม่ใช้เลย
อ๋อ
ไม่เคยเลยฉีดอย่างเดียว
อืม
แล้วครับ อ๋อนี่พี่สาอ่าลดต้นทุนเลยโดยอ่าแฟงของเราทั้งหมดตรงนี้เป็นพื้นที่ประมาณเท่าไหร่พี่
ห้าไร่
แฟงที่ปลูกมาเนี่ยห้าไร่นะพี่สาเอาผลิตภัณฑ์บริษัทโปรเจสมาแก้ไขปัญหาให้กับแฟงเราโดยไม่มีการใส่ปุ๋ยเม็ดแม้แต่เม็ดเดียวและกระสอบเดียวเลยนะ
ไม่ไม่ได้ใส่เลย
ไม่เคยใส่เลย นะครับ
<laughs>
อ๋อนี่นี่แสดงว่ามันทดแทนอาอาหารจากกระสอบปุ๋ยได้เรียบร้อยเนาะ
ทดทดแทนอาหาร ใช่
ถ้าจริงๆแล้วพี่เราถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยเม็ดจริงๆผมว่ามันมันน่าจะไม่งามไม่ทอดยอดดีอย่างนี้ไม่อวบอย่างนี้ใช่ไหมพี่ลูกจะไม่ดกเนาะ
<laughs> ใช่ อืม
แต่แต่วันนี้พี่สามาทดลองแล้วว่าเอาตัวนี้มาฉีดปรากฏว่ามันดก
โอ้ยตัว ทำเขาวาน
ดก
โตโตดี
แห้งบ่
โต
วาน
ทอดยอด
ดี
แห้งเราผสม
ดอกก็เต็มเลยอะ
อืม
พอวานแล้วบ่
ดอกเต็มเลย
ใช่
อ่า
อาจารย์บอกว่า
ถามถึงจำนวนผลผลิตหน่อยพี่สาเก็บแต่ละรอบพี่สาเก็บยังไงทุกวันวันเว้นวันอาทิตย์
อย่างนี้เลยไม่ต้องวานปุ๋ยก็ได้ ซิอ้อมกับยาคุมเอาเนี่ย
วันเว้นวัน
ละครั้ง เราเก็บวันเว้นวัน เมื่อเมื่อก่อนนี่เก็บวันเว้นวันอย่างนี้ไหมจากที่ไม่เคยใช้เลยเนี่ย
เหมือนกันแต่ก็ได้แต่ลูกมันไม่สวยแต่ก่อนอ่ะ
อ๋อ
แล้ว
เมื่อก่อนวันเว้นวันแต่ลูกไม่สวย
ใช่เดี๋ยวนี้แม่ค้าแทบตีกันนะ
แล้วเอาแย่ง
<laughs> แย่งกันเลยอะ
แย่งซื้อผลผลิตเรา อ๋อคือคือสั่ง
มีแต่คนจองเต็มสั่งเต็มเลยอะ
อ่าเนี่ยเนี่ยกลายเป็นอะไรใช้ผลิตภัณฑ์บริษัทโปรเจกต์มาแก้ไขปัญหาแล้วกลายเป็นว่าผลิตภัณฑ์ผลผลิตเราอะเนาะ
จะดีขึ้น
แม่ค้าตามอยากได้
หัว พี่เสียที่จากสองเสีย
เพราะเขาเอาไปขายแล้วเขาขายหมดเกลี้ยงใครก็สั่งเพิ่มใช่ไหมพี่
อืม เกลี้ยงใช่แล้วก็สั่งบางคนก็เอาหมดสั่งหมดเลยบางคนนะ
อ่า
กันลอง
แต่เราก็ให้ไม่ได้เพราะว่าขาประจำเราเยอะ
นะ อ่า
ต้องแบ่งๆกัน
ครับโอ้นี่มีพี่พี่สาใช้ผลิตภัณฑ์บริษัทโปรเจส
น้ำมาวังน้ำ
ใช่
มาเพิ่มคุณภาพผลผลิตทำให้ผลผลิตเราดีเนาะเป็น
หน่วยขนาดนี้
จ้ะ
ที่ต้องการของแม่ค้าและก็ท้องตลาดแล้วก็ผู้บริโภคด้วย
จ้ะ
นะครับ พี่เก็บอ่าห้าไร่เนี่ยเวลาเราเก็บวันเว้นวันรอบหนึ่งที่เราเก็บน้ำหนักมันออกมาที่ยังไงพี่
เจ็ดสิบเจ็ดสิบแปดสิบถุงอะจ้ะ
เจ็ดสิบถึงแปดสิบถุง
ใช่
ถุงละสิบกิโลเนี่ยนะ
ถุงละสิบกิโล
อ๋อเจ็ดแปดร้อยโลต่อต่อครั้งต่อรอบโอ้โห
จ้ะจ้ะ วันเว้นวัน
นู่นนี่ประมาณช่วงนี้กิโลเท่าไหร่พี่
ห้ากลับบ้านเลย
สิบบาทแปดบาทได้
อ๋อ โอ้
สิบบาทนั่นแหละ
วันละเกือบหมื่นนะพี่ขายรอบหนึ่งอ่ะ
เออเดี๋ยวตัวให้สัมภาษณ์
<laughs> เก็บมากี่รอบแล้วพี่สาทั้งหมดเนี่ย
โอ้เก็บมาประมาณสองเดือนแล้วมั้งสองเดือนกว่าๆแล้ว
เก็บ เก็บสองเดือนก็ประมาณสามสิบรอบได้เนาะ
สองเดือน ใช่
ประมาณสามสิบรอบแล้วรอบละเกือบหมื่นนี่พี่เป็นเงินเท่าไหร่ไม่อยากคิด
อืม <laughs>
<laughs> อย่างนี้พี่สาถามต้นทุนหน่อย แพงไหมเนี่ยพี่
ต้นทุนต้นทุนที่เราทำใช่ป่ะ
ถูกที่สุดเนาะ
ถูกที่สุดว่าเม็ดเราก็เอาไว้เองพอลูกโตๆแล้วเราก็เอาเม็ดไว้
อืม ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่สักเม็ด
ปุ๋ยไม่ได้ใส่
มีแค่ค่าแรงอย่างเดียวเนาะ
ค่าแรงอย่างเดียว
กับซื้อยาส
<laughs> ก็นี่แหละใช่
ลังหนึ่ง ได้เงินมาตั้งไม่รู้ตั้งกี่แสนแล้วพี่โอ้โห
รอผลผลิต
ปลูกง่ายเนาะพี่ไม่ยุ่งยากเนาะ
ปลูกง่าย
ดูแลง่าย
ไม่ดูแลง่ายไม่ต้องยกล่องอะไรง่ายดี
ใบอ๋อเราปลูกก็คือปลูกเป็น
ปลูกเป็นเป็น
เป็นไร่เนี่ย
เป็นไร่ไปเลย
ปลูกขุดหลุมหยอดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ขุดหลุมหยอดเลย
ขุดหลุมหยอดเม็ดไปเลยเนาะ
จ้ะ
อ่า แล้วโรคเพลี้ยมันเป็นไหมพี่
มีแต่ไอ เต่าแตงอ่ะ
แมงแมงเต่า
มีเต่าแตงอย่างเดียว
อ๋อเต่าแตงอย่างเดียว
ใช่
ก็ไม่ก็ถือว่าไม่ใช่ปัญหายุ่งยาก
ฉีดยาตัวนี้มันจะมันจะหนีเลยอ่ะ
อ่า เอาเหรอ
ฟังข่าวแล้วนะ
มันไม่ค่อยมี
เนี่ยฉีดผลิตภัณฑ์โปรเจกต์เนี่ย
เมื่อวานนี้เขาก็ผ่านไปฮะนะ
ใช่
เต่าแตงบินหนีเลย
เต่าแตงไม่ค่อยมี
ก็คือ ไม่ค่อยมีไม่กวนโอ้แสดงแสดงว่าต้นมันแข็งแรง
<laughs> ไม่ค่อยมีกวน เออเนี่ยไม่ค่อยมีเนี่ย
อ่า
เพราะว่ายาตัวนี้ใช้ไปแล้วมันก็ดี
อ่า
คุณภาพสูงด้วยอยากให้ลองใช้ดูจ้ะ
ตั้งแต่ใช้หยูกใช้ยามาอาชีพการเกษตรมา
ไม่เคยเจอยาแบบนี้ เพราะว่าเคยใช้มาตลอดยาตัวอื่นน่ะ
ไม่เคยเจอ อืม ยาตามร้าน
แล้วยาตัวนี้ดีมาก
ยาตามร้านยาโฆษณาวิทยุ
ใช่เคยใช้
ยังไม่ยังไม่เป็นอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ไม่เป็นอย่างนี้เลย
แล้วฮะ
จ้ะ
โอ้นี่คำยืนยันของแท้เลยเนาะ
<laughs> อยากให้ลองใช้ดู
อ่าครับ
ต้นทุนต่ำมากเลย
อ่านี่ครับถ้าของดีจริงแพงเท่าไหร่เราก็กล้าซื้อ
จ้ะ ถ้าของดีจริงแพงแค่ไหนก็ซื้อ
อ่านี่เห็นไหมครับพี่สาไม่ใช่พูดประโยคนี้
<laughs>
คนเดียวนะมีคนอื่นพูดอย่างนี้อีกเยอะเลยครับ
จ้ะ
เพราะฉะนั้นคนที่ยังไม่เคยอ่าพิสูจน์ในเรื่องของการลดต้นทุนให้ได้ผลดีที่สุดอะเนาะให้ลองให้ได้เนาะ
ให้ลอง จ้ะให้ลองใช้
เรื่องการลดต้นทุนนี่สุดยอดเลยนะครับเรียกว่าโอ้พี่สาเก็บมานี่กำไรเป็นแสนแล้วฮะหลายแสนแล้ว
โอ้โห
เนาะ
พอใจอะจ้ะยาตัวนี้พอใจมาก
พอใจเนาะ เออ เอาเนี่ยนายยายพอใจจริงไหมยาย
ไม่พอใจยังไงเนี่ยซื้ออีกแล้วเนี่ย
ซื้ออีกแล้ว
เอาเจอหน้านี่
ยายซื้ออีกแล้วบอก
เจออีกแล้วเนี่ย
อ่าควักตังค์แล้วเนี่ยครับเห็นไหมครับเนี่ยนับเงินเตรียมแล้วเนี่ย
เนี่ยไม่พอใจเรื่องไงเนี่ย
ยายจะซื้อ
จะซื้อตาลแล้วเนี่ยจะฉีดแล้ว
อ่า อ่าขอบคุณพี่สาที่ให้ข้อมูลดีๆกับเรานะครับไปเผย
จ้าจ้า
เนี่ยยาตัวนี้จะทำให้รวยนะเนี่ย
แพร่ข้อมูล นะครับอ่าจริงแล้วว่ายาย
รวยแล้ว